วันนี้ทาข้างเดียวเด้อ วันนี้ทาข้างเดียวเด้อ มีคติสอนใจมา <laughs> แมวคนอื่นไม่ได้น่ารักเหมือนแมวเรานะ <laughs> เมื่อวานไปแยกทับ ไปแยกทับ แมวกัดกันไปแยกทับ ได้แผลมาเลย ได้แผลมา ไปอุ้มแมวคนอื่น <laughs> ไปอุ้มแมวคนอื่นพุ้นน่ะ โอ้ย บวม แก้มแห้งไข่ๆอยู่แล้วก็แห้งไข่ไปนาเลย <laughs> โอ้ยเนาะ ใช่ไหม เจ็บมากเลยนะ ตอนมันตะปบอะ มันไม่ขู่นะ มันไม่ขู่ไม่อะไร มันก็ยอมให้เราอุ้มโดยดีนี่แหละ พออุ้มเสร็จมันตะปบเลย โอ้ย อย่าอุ้มแมวคนอื่นนะเพื่อนๆ อุ้มแมวตัวเองพอนะ <laughs> สมัยเวลามันตะปบ ป้าจะไม่มีแผลไง มันตะปบแบบมันตีหยอกอะ มันตีหยอก ตอนที่ตีหัวก็ตีบ่อย จิกบ่อย แต่ว่าไม่มีแผลไง โอ้ย แต่ยัง <laughs> ตกใจหมด บ่อุ้มแล้ว บ่อุ้มแล้ว คติสอนใจนะเพื่อนๆ อย่าอุ้มแมวคนอื่น <laughs> เสร็จแล้ววาวไหม ขายของดีกว่า กันแดดมาร์คอัพฉ่ำวาวนะคะ ทาข้างเดียวนะ ข้างนี้เขาห้ามโดนน้ำไง ทาข้างเดียวนะคะ มาร์คอัพฉ่ำวาว เอาเลยได้ดูเปรียบเทียบเลยเนาะ ข้างนี้ไม่ได้ทา นี่ทาแต่ตรงนี้นิดนึง เลยได้ดูเปรียบเทียบเลยเนี่ย พอทาปุ๊บมันจะแบบเนียนเลยอ่ะ มันเป็นครีมกันแดดที่ไม่เหนียวไม่หนัก มันแปลกอ่ะ มันเป็นครีมกันแดดที่ส่วนใหญ่ป้าจะเคยเจอแบบเหนียวเหนียวหนักๆอ่ะ อันนี้มันทาแล้วมันเบาๆ แล้วมันก็เรียบไป แล้วก็เหมือนเราทาแป้งเด็กธรรมดาเลยแบบนี้เลยนะคะ แล้วพอโดนแดดอะมันก็จะเป็นฉ่ำๆวาวๆนิดนึง พอเหงื่อออกไง ก็พอเข้ามาในบ้านเนี่ย เอาทิชชู่ซับซับซับออก สักพักพอเราเย็นก็จะวาวคืนเหมือนเดิมเลยอะ ครีมกันแดดมาร์คอัพฉ่ำวาว สนใจจิ้มที่ตะกร้าได้เลยค่ะ กระปุกละ 99 นะคะ แล้วก็ 5 กระปุก ตอนนี้เหมือนเปลี่ยนราคาเป็น 380 อะไรประมาณนี้แหละ จิ้มที่ตะกร้าได้เลยค่ะ